สวัสดีครับ ผมว่านักลงทุนรุ่นใหม่หลายๆ คนเนี่ยต้องเคยมีคำถามนี้ในใจแน่ ๆ เลย คือถ้าเรามีเงินแค่เดือนละ สองพัน บาท จะเอาไปสร้างความมั่งคั่งแบบจริงจังในระยะยาวได้ไหม วันนี้เราจะมาหาคำตอบเรื่องนี้กันครับ ใช่แล้วครับคำถามหลักๆ เลยก็คือ ไอ้เงิน สองพัน บาทต่อเดือนเนี่ย มันจะพอสร้าง Passive Income ให้เราใช้ชีวิตสบายๆ ตอนเกษียณได้จริง ๆ เหรอ คือฟังดูเหมือนจะน้อยมากๆ เลยใช่ไหมครับ เนี่ยแหละคือโจทย์ใหญ่ที่เราจะมาคุยกันวันนี้ โอเคครับ เรามาเริ่มกันที่เป้าหมายของคนรุ่นใหม่อย่าง Gen Z กันก่อนเลย คือ ยุคนี้มันมีความท้าทายเยอะมากใช่ไหมครับ เงินก็เฟ้อ ของก็แพงขึ้นทุกวัน ดอกเบี้ยเงินฝากธนาคารก็น้อยนิดเดียว พูดง่ายๆก็คือการเก็บเงินไว้ในธนาคารเฉยๆ แบบสมัยก่อนเนี่ย มันไม่ work หรอกครับ ไม่ทันเงินเฟ้อแน่นอน พอเครื่องมือแบบเดิมๆ มันใช้ไม่ได้ผล มันก็เลยเกิดการออกไปตามล่าหายิวหรือผลตอบแทนที่มันดีกว่าเดิมกันไงครับ แล้วการตามล่าเนี่ยมันไม่ได้อยู่แค่ในไทยแล้วนะ แต่มันไปไกลทั่วโลกเลย และเป้าหมายหลักๆ ที่นักลงทุนไทยมองกันตอนนี้ ก็หนีไม่พ้นตลาดหุ้นอเมริกาครับ แล้วพอพูดถึงหุ้นอเมริกา มันก็จะมีหุ้นตัวหนึ่งที่ฮิตมากๆ โผล่ขึ้นมาเลยครับ นั่นก็คือหุ้น Realty Income หรือที่เขาเรียกกันสั้นๆ ว่าหุ้น O นั่นเอง ที่สำคัญคือสมัยนี้มันซื้อง่ายมาก แค่มีแอปอย่าง Dime ก็ซื้อได้แล้ว การที่คนธรรมดาธรรมดาจะเอาเงินหลักพันไปลงทุนในหุ้นอเมริกาเนี่ย มันเลยกลายเป็นเรื่องจริงขึ้นมาได้ง่าย ๆ เลย และดูตัวเลขนี้สิครับ หกร้อยห้าสิบหก เดือน คือไม่ใช่ หกสิบห้า นะครับ หกร้อย กว่าเดือน นี่คือจำนวนเดือนที่หุ้น O จ่ายเงินปันผลออกมาให้ผู้ถือหุ้นแบบต่อเนื่อง ไม่เคยขาดเลยแม้แต่เดือนเดียว โห มันคือความสม่ำเสมอที่แบบหาตัวจับยากมากจริง ๆ ครับ แล้วเขาทำได้ยังไง อะไรคือเคล็ดลับความมั่นคงของหุ้น O คำตอบมันซ่อนอยู่ในโมเดลธุรกิจที่เรียกว่า Triple Net Lease หรือ เอ็น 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 ครับ ฟังดูยากใช่ไหมครับ แต่จริง ๆ แล้วมันง่ายมากเลย ลองนึกภาพตามนะครับว่า Realty Income เนี่ยเขาเป็นเหมือนเจ้าของตึก แต่เป็นเจ้าของตึกที่สบายมาก ๆ เพราะคนเช่าเนี่ยต้องจ่ายเกือบทุกอย่างเองหมดเลย ทั้งภาษีที่ดิน ค่าประกันตึก ค่าซ่อมบำรุงต่างๆ O แทบไม่ต้องควักอะไรเลย แค่นั่งรอรับค่าเช่าอย่างเดียว แบบนี้กระแสเงินสดมันก็นิ่ง แล้วก็คาดเดาได้ง่ายสุด ๆ เลยไงครับ ที่เจ๋งไปกว่านั้นอีกก็คือ ถึงเราจะซื้อหุ้นแค่ตัวเดียวชื่อ O แต่ข้างในเนี่ย โอ้โห มันคือการกระจายความเสี่ยงแบบสุดยอดเลยนะครับ คือเขาเป็นเจ้าของอสังหา หมื่นห้าพัน กว่าแห่งทั่วโลกเลยนะ มีคนเช่าตั้ง พันห้าร้อย กว่าราย จาก แปดสิบเก้า อุตสาหกรรมที่แตกต่างกันไป แล้วที่สำคัญคืออะไร ลูกค้าหลักๆ ของเขาเนี่ย คือธุรกิจที่จำเป็นในชีวิตประจำวันอย่าง เซเว่นอีเลฟเว่น หรือร้านขายยา Walgreens ซึ่งต่อให้เศรษฐกิจไม่ดี คนก็ยังต้องใช้บริการ ความเสี่ยงมันเลยต่ำมากๆครับ เอาล่ะ พอเห็นแล้วว่าสินทรัพย์มันดีขนาดนี้คำถามต่อไปก็คือ แล้วถ้าเราเอาเงินเดือนละ สองพัน บาทของเราเนี่ยหยอดเข้าไปในเครื่องจักรผลิตเงินปันผลตัวนี้ทุกๆ เดือน ผลลัพธ์ในระยะยาว มันจะออกมาหน้าตาเป็นยังไง เรามาดูกันครับ ดูตารางนี้สิครับ นี่แหละคือพลังของดอกเบี้ยทบต้นของจริง ลองดูนะครับ ผ่านไปแค่ สิบ ปี เราใส่เงินไปทั้งหมด สองแสนสี่หมื่น แต่พอร์ตเราอาจจะโตไปเป็น สามแสนห้าหมื่น แล้วนะ พอผ่านไป ยี่สิบ ปี พอร์ตเราแตะหลักล้านแล้วครับ แล้วพอครบ สามสิบ ปี จุดพีคอยู่ตรงนี้ เงินต้นที่เราใส่ไปทั้งหมดคือ เจ็ดแสนสองหมื่น บาท แต่มูลค่าพอร์ตมันอาจจะพุ่งไปถึงสองล้านห้าแสนบาทได้เลยนะครับ และไฮไลท์มันอยู่ตรงนี้ครับ คือไอ้พอร์ตสองล้านห้านี่แหละ ที่มันจะสร้างกระแสเงินสด หรือที่เราเรียกกันว่า passive income ให้เราได้เดือนละเกือบเกือบหมื่น บาทเลยนะ โห จากเงินเริ่มต้นแค่เดือนละ สองพัน กลายมาเป็นเงินใช้เดือนละหมื่นได้ มันน่าทึ่งมาก ๆ เลยนะครับ ฟังมาถึงตรงนี้มันก็ดูเหมือนเป็นแผนที่perfect มาก ๆ เลยใช่ไหมครับ สินทรัพย์ก็ดีระดับโลก ซื้อขายก็ง่าย ค่าคอมก็แทบไม่มี มันจะดูดีเกินไปหรือเปล่า คำถามก็คือมันมีอะไรที่เรามองไม่เห็นหรือเปล่า มันมีจุดไหนที่อาจจะผิดพลาดได้บ้างไหม และนี่แหละครับ คือจุดเปลี่ยนของเรื่องทั้งหมด มันมีกับดักอันใหญ่ที่เรายังไม่ได้พูดถึงกันเลย เป็นกับดักที่นักลงทุนต่างชาติส่วนใหญ่ มักจะมองข้ามไป นั่นก็คือเรื่องของภาษีมรดกสหรัฐ หรือที่เรียกว่า U S Estate Tax ครับ ความพีคมันอยู่ตรงนี้ครับ คือถ้าเป็นคนอเมริกันเนี่ย เขาจะได้รับการยกเว้นภาษีมรดกสำหรับทรัพย์สินที่มูลค่าสูงถึง สิบสาม ล้านดอลลาร์เลยนะ แต่สำหรับนักลงทุนต่างชาติอย่างพวกเราคนไทยอ่ะ รู้ไหมครับว่าเขายกเว้นให้เท่าไหร่ แค่ หกหมื่น ดอลลาร์ครับ หกหมื่น ตีเป็นเงินไทยก็ประมาณ สอง ล้านบาทเท่านั้นเอง โอ้โห ต่างกันลิบลับเลย ทีนี้เห็นภาพหรือยังครับว่าเกิดอะไรขึ้นจำได้ไหมครับว่าพอร์ตของเราในอีก สามสิบ ปีข้างหน้าเนี่ยมันจะโตไปถึงสองล้านห้าหรือประมาณ เจ็ดหมื่นห้าพัน ดอลลาร์ ซึ่งมันเกินเพดานที่เขายกเว้นให้ที่ หกหมื่น ดอลลาร์ไปเรียบร้อยแล้ว นั่นแปลว่าส่วนที่เกินมา หมื่นห้าพัน ดอลลาร์ จะต้องโดนภาษีมรดก ซึ่งอัตราสูงสุดเนี่ยโหดมากครับ สูงถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์เลยทีเดียว คือมันไม่ใช่แค่ภาษีธรรมดาธรรมดานะครับ แต่มันเหมือนเป็นระเบิดเวลา เป็นค่าปรับเซอร์ไพรส์ที่อาจจะกินเงินเราไปเกือบครึ่งหนึ่งเลยนะ เงินที่เราตั้งใจเก็บมาทั้งชีวิต กะว่าจะส่งต่อให้ลูกให้หลาน อาจจะหายวับไปกับตาได้เลย เรื่องนี้น่ากังวลมากจริง ๆ ครับ แต่แต่เดี๋ยวก่อนครับอย่าเพิ่งตกใจไป พอเราเห็นปัญหา แน่นอนว่ามันก็ต้องมีทางออกเหมือนกันครับ เรามาดูกันดีกว่าว่า มันมีทางเลือกไหนบ้างที่ฉลาดกว่า ที่จะช่วยให้เราอุดรูรั่วตรงนี้ได้ ทางออกแรกเลยนะครับสำหรับคนที่ยังรักการลงทุนในตลาดร่วงอยู่ คือการลงทุนผ่านกองทุน อี ที เอฟ ที่ไปจดทะเบียนในประเทศไอร์แลนด์ หรือที่เขาเรียกกันว่า ยู ซี ไอ ที เอฟ ครับ กลไกของมันง่ายๆแบบนี้ครับ แทนที่เราจะไปซื้อหุ้นอเมริกาตรงๆ เราไปซื้อกองทุนที่ไอร์แลนด์แทน แล้วกองทุนที่ไอร์แลนด์เนี่ยเขาจะไปซื้อหุ้นอเมริกาให้อีกทีหนึ่ง ซึ่งไอร์แลนด์เขามีข้อตกลงพิเศษทางภาษีกับอเมริกาอยู่ทำให้ทรัพย์สินของเราเนี่ยมันไม่โดนภาษีมรดกอเมริกาครับ ต่อให้พอร์ตจะโตเป็น สิบ ล้านร้อยล้านก็ไม่โดน เหมือนเรามีเกราะป้องกันภาษีชั้นดีเลย หรือถ้าไม่อยากไปไกลถึงยุโรป เราก็มีอีกทางเลือกหนึ่งที่น่าสนใจไม่แพ้กันเลยครับ นั่นก็คือการมองกลับมาที่บ้านเรานี่แหละครับ กอง REIT ของไทย หรือกองทรัสต์อสังหาอย่าง ซี พี เอ็น REIT ที่เป็นเจ้าของห้างเซ็นทรัลหลาย ๆ แห่งเนี่ย บางทีให้ปันผลสูงกว่าหุ้น โอ อี อีกนะครับ แล้วข้อดีสุด ๆ คืออะไร ไม่ต้องไปปวดหัวเรื่องค่าเงิน ไม่ต้องกังวลเรื่องภาษีมรดกอะไรนั่นเลย เรื่องภาษีเงินปันผลก็ง่ายมาก โดนหัก สิบเปอร์เซ็นต์ปุ๊บ จบเลย ง่ายกว่ากันเยอะครับ โอเคครับ ตอนนี้เราเห็นภาพรวมทั้งหมดแล้วเนอะ ทั้งโอกาสที่น่าตื่นเต้นจากหุ้น O ทั้งกับดักภาษีที่น่ากลัว แล้วก็ทางเลือกอื่น ๆ ที่มี ทีนี้เราจะมาสรุปกันครับว่า แล้วแผนการลงทุนที่ใช่จริง ๆสำหรับนักลงทุนรุ่นใหม่ที่ไม่ชอบความเสี่ยงเนี่ย มันควรจะมีหน้าตาเป็นยังไงกันแน่ นี่เลยครับ กลยุทธ์ สี่ สเต็ปที่ฉลาดกว่า ลองฟังดูนะครับ หนึ่ง. ตอนพอร์ตเรายังเล็ก ๆ เนี่ย เริ่มต้นด้วยหุ้นออมไปก่อนได้เลยครับ สบายๆ สอง. พอพอร์ตเริ่มโต ใกล้ๆจะถึง หนึ่ง ล้านบาท ให้เริ่มมองหาสินทรัพย์อื่นมาผสม เริ่มกระจายความเสี่ยงออกไป สาม. อันนี้สำคัญมาก ต้องคอยส่องเพดาน สอง ล้านบาท หรือ หกหมื่น ดอลลาร์ไว้ให้ดีๆ เลยครับ และสุดท้าย สเต็ปที่ สี่ พอเห็นว่าพอร์ตเราใกล้จะชนเพดานนั้นแล้ว ก็ถึงเวลาต้องปรับแผนครับ อาจจะเพิ่มกอง REIT ของไทยเข้าไป หรือจะสับเปลี่ยนเงินไปลงทุนใน อี ที เอฟ ที่ไอร์แลนด์แทน เพื่อหลบกับดักภาษีที่เราคุยกันมานั่นเองครับ เพราะสุดท้ายแล้วเป้าหมายของการลงทุนเนี่ยมันไม่ใช่แค่การสร้างความมั่งคั่งให้ได้เยอะที่สุดอย่างเดียวนะครับ แต่มันคือการปกป้องความมั่งคั่งที่เราสร้างมาอย่างยากลำบาก ให้มันอยู่กับเราและครอบครัวไปนานๆด้วย แผนการลงทุนที่ดีจริง ๆ มันต้องมองไปข้างหน้า มองให้เห็นความเสี่ยงที่ซ่อนอยู่ ไม่ใช่ดูแค่ผลตอบแทนสวยๆในวันนี้เท่านั้น สุดท้ายนี้ก็เลยอยากจะฝากคำถามทิ้งท้ายไว้ให้ไปลองคิดกันดูนะครับว่า แผนการลงทุนที่เราวางไว้อย่างดีในวันนี้ มันพร้อมรับมือกับความเสี่ยงที่ซ่อนอยู่ แบบที่เราคุยกันวันนี้แล้วหรือยัง ลองกลับไปเปิดพอร์ตของตัวเองเช็คกันดูนะครับ
และอย่าลืมนะครับ คลิปนี้เพื่อการให้ข้อมูลเท่านั้น ไม่ใช่คำแนะนำการลงทุน